4 ต้นทุนที่ต้องรู้ก่อนนำร้านเข้าร่วม Delivery มูลค่าตลาด food delivery ปี 2563 อยู่ที่ 68,000 ล้านบาท ในปี 2564 คาดว่าจะมีมูลค่า 74,000 ล้านบาท คาดการไปถึงปี 2567 น่าจะมีมูลค่า 99,000 ล้านบาท แสดงให้เห็นชัดเจนว่าตลาด Delivery นับจากนี้จะโตมากขึ้นเรื่อยๆ อันเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิดที่เร่งให้ตลาด Delivery โตเร็วมาก ทุกวันนี้ร้านอาหาร ร้านค้า ผู้ประกอบการจะต้องใช้ช่องทาง Delivery เพิ่มยอดขาย อย่างไรก็ดี เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com เชื่อว่าตอนนี้หากร้านไหนไม่มีบริการ Delivery จะเสียโอกาสทางธุรกิจไปอย่างมาก เพราะพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เท่ากับว่าโอกาสที่ลูกค้าของร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งเคยมาที่ร้านประจำอาจหายไปอยู่ในตลาด Delivery ได้ดังนั้นการนำพาร้านเข้าไปเป็นหนึ่งตัวเลือกในตลาด Delivery จึงเรียกได้ว่าเป็นทั้งการรักษาโอกาสทางการค้าและเพิ่มช่องทางการขาย ทั้งนี้แม้การทำตลาด Delivery จะมีความน่าสนใจ แต่ทุกอย่างต้องมีค่าใช้จ่ายในตัวเอง การทำตลาด Delivery ก็เช่นกัน ถ้ามองว่าเราอาจได้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น แต่ต้นทุนที่เราต้องใช้ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน ลองไปดูกันว่าต้นทุนสำคัญของการนำร้านเข้าร่วม Delivery มีอะไรบ้าง 1. ค่า GP ค่า GP คือค่าคอมมิชชั่นที่ร้านอาหารต้องจ่ายให้กับแอปสั่งอาหาร และนับเป็นค่าดำเนินการที่ทางแพลตฟอร์มเรียกเก็บ ซึ่งแต่ละเจ้าก็จะแตกต่างกันออกไป โดยจะคิดเป็นค่าบริการเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ตัวอย่างเช่น ค่าย Delivery A คิดค่าบริการ 30% หากมีลูกค้าออเดอร์อาหารผ่านค่าย Delivery A เป็นจำนวนเงิน 300 บาท ทางค่ายจะคิดค่าบริการอยู่ที่ 90 บาท แสดงว่ารายได้ที่ร้านจะได้รับจากออเดอร์ 300 บาทก็คือ 300 ลบ 90 เท่ากับ 210 บาท และที่ต้องวางแผนรับมือไว้ล่วงหน้าก็คือ ในบางผู้ให้บริการจะมีรอบ credit term หรือรอบการจ่ายเงินให้กับร้านค้าตามรอบบัญชี ไม่ได้เคลียร์กันครั้งต่อครั้ง ซึ่งผู้ประกอบการก็ต้องศึกษาระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆให้ละเอียดด้วย ทั้งนี้ถ้าถูกเก็บ GP 30 ไม่จำเป็นต้องตั้งราคาขายเผื่อ GP ถึง 30% ก็ได้ เพราะอาจทำให้ราคาขายสูงไป ให้ใส่เข้าไปสัก 15-20% ก็พอ เพราะ 10-15% ที่ตัดออกนั้นอยากให้คิดตามความเป็นจริงว่า ถ้าหากเรามีหน้าร้านในการให้บริการ เราก็จะมีค่าเช่าพื้นที่ซึ่งโดยปกติแล้วค่าเช่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ 10-15% ของยอดขายเช่นกัน ก็ให้เขาไป เหลือกำไรพอสมควรแล้วก็ทำการตลาดเพิ่ม เพื่อให้จำนวนออเดอร์มาเยอะๆ มาเฉลี่ยเมนูอื่นๆ กำไรมากน้อย แต่สุดท้ายก็ยังมีกำไร 2. ค่าบรรจุภัณฑ์สำหรับจัดส่ง Delivery บรรจุภัณฑ์เป็นเรื่องสำคัญในการจัดส่ง Delivery และเป็นต้นทุนสำคัญที่ธุรกิจต้องคำนึงถึง เนื่องจากการที่เราจ้างค่าย Delivery เป็นผู้ส่ง จะต้องทำใจด้วยว่าการดูแลอาหารของเราที่อยู่ในกล่อง Delivery นั้น อาจไม่เหมือนกับที่ลูกค้ามาซื้อเองจากหน้าร้าน ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเสียหายต่อสินค้า จึงต้องหาบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะกับการจัดส่ง Delivery เพื่อให้สินค้าถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย และมีหน้าตาที่ใกล้เคียงกับการทานที่ร้าน จึงทำให้อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมา โดยปัจจุบันมีผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายบรรจุภัณฑ์สำหรับ Delivery ซึ่งเราก็เลือกได้ตามความเหมาะสมกับสินค้าของเรา ยกตัวอย่างเช่น บรรจุภัณฑ์สำหรับเครื่องดื่ม เช่น กาแฟ ชาไข่มุก เป็นต้น ส่วนใหญ่อาจบรรจุอยู่ในแก้วแบบซีลพลาสติกปิด ซึ่งถือเป็นบรรจุภัณฑ์ที่แน่นหนาและเหมาะที่สุดในการ Delivery เมนูเครื่องดื่ม แต่ถ้าไม่มีเครื่องซีลฝาแก้ว ให้ใช้พลาสติกห่ออาหาร ปิดปากแก้ว แล้วค่อยครอบอีกหนึ่งชั้นด้วยฝา จึงเป็นอีกเทคนิคที่ทำให้น้ำไม่หกระหว่างการขนส่ง หรือบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหารจานเดียว อย่างข้าวราดผัดกะเพรา ผัดซีอิ๊วเป็นต้น ต้องมีฝาปิดมิดชิด ควรใช้เป็นกล่องพลาสติกแบบมีฝาปิด และไม่แนะนำให้ใช้เป็นกล่องโฟม เพราะอาหารอาจรั่วซึมออกมาขณะขนส่ง นอกจากนั้นถ้าอยากรักษารสชาติของอาหาร ควรแยกข้าวและกับข้าวออกจากกัน เพื่อไม่ให้ข้าวดูดน้ำจากอาหารไปทั้งหมด 3. ค่าถ่ายภาพเพื่อการโฆษณา ภาพถ่ายอาหารเครื่องดื่มที่สวยงามจะดึงดูดลูกค้าให้สนใจได้ เพราะเราต้องไม่ลืมว่าภาพสินค้าเหล่านี้จะปรากฏในแอปพลิเคชัน Delivery ถ้าภาพสวยก็ดึงดูดลูกค้าได้ ปัจจุบันมีฟรีแลนซ์ที่รับจ้างถ่ายภาพเพื่อนำไปใช้ในการโฆษณา ราคาก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายจำนวนภาพ ส่วนใหญ่ช่างภาพฟรีแลนซ์เหล่านี้จะมีแพ็กเกจให้เลือกตามต้องการถ่ายเซตไหน หรือบางคนบอกว่าไม่ต้องจ้างฟรีแลนซ์ถ่ายเองก็ได้จะได้ประหยัดเงิน แต่ที่จริงการถ่ายภาพเหล่านี้ก็มีเทคนิคที่เราต้องเรียนรู้บางที เราอาจจะไปเรียนคอร์สถ่ายภาพที่เขาเปิดสอนก็ได้ซึ่งก็มีหลากหลายที่ที่เปิดสอนคอร์สเรียนดังกล่าว หรือแม้แต่ในบางครั้งทางแอปพลิเคชันเองก็มีบริการถ่ายภาพสวยๆให้กับเจ้าของธุรกิจ เช่น Food Panda เคยมีแคมเปญถ่ายภาพอาหารให้ฟรี บริการดีๆจาก Food Panda เป็นต้น 4. ค่าโฆษณาเพื่อให้ร้านเป็นที่รู้จักในระบบ Delivery มากขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้มีโอกาสการขายที่มากขึ้นกว่าร้านอื่นๆ นั่นก็คือการซื้อโฆษณาบนระบบ Delivery เพื่อให้อยู่ในหน้าพิเศษต่างๆของค่ายนั้นๆ หรืออาจจะเป็นการร่วมทำโปรโมชั่นเพื่อให้ลูกค้าได้รู้จักและใช้บริการร้านของเราได้ง่ายขึ้น ซึ่งงบประมาณส่วนนี้เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันยกตัวอย่างการใช้ Ad Manage ซึ่งเป็นบริการของไลน์แมนวงใน เพื่อให้เจ้าของร้านอาหารสามารถโฆษณาร้านของตัวเองได้ เพื่อเพิ่มโอกาสพบเห็นได้ง่ายขึ้น ข้อดีคือเจ้าของร้านสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ด้วยตนเอง เปิดและปิดโฆษณาได้ทันทีตามความต้องการ มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวันประมาณ 100 บาทเป็นต้น อย่างไรก็ดีก่อนที่จะนำร้านเข้าสู่ระบบ Delivery นอกจากต้นทุนต่างๆที่เราต้องยอมรับแล้ว การบริหารจัดการในร้านก็สำคัญ โดยเฉพาะการทำระบบบัญชี เพื่อให้มีรายงานยอดขายที่ตรงกัน ซึ่งเราต้องเรียนรู้และศึกษาการทำบัญชีให้มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงเรื่องของคุณภาพอาหารที่ควรจะได้มาตรฐานเช่นเดียวกันกับการมาทานที่ร้าน หรือมาซื้อที่หน้าร้าน หรือในกรณีที่ร้านของเรามีลูกค้าเข้าร้านมาก ก็อาจต้องมีการบริหารจัดการคิวให้เหมาะสม เช่น บางร้านมีลูกค้าจำนวนมาก จึงเซตระบบโดยการเปิดอีกช่องทางเพื่อรับออเดอร์ Delivery โดยเฉพาะ แยกออกจากลูกค้าหน้าร้าน เพื่อแก้ปัญหาในจุดนี้เป็นต้น
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ